สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อา อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น มาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ สองไม้เท้าค่ะ ห้า ไม้เท้าและเป็นไพ่ แปดดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ คุณน่าจะนะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อืม ยังไม่เปิดใจ ถามว่าไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะ โสดในที่นี้หมายถึงว่าคุณมีคนอยู่ในใจแล้วหรือเปล่า อืม นะคะ เหมือนกับคุณ ปิดกั้นตัวเองอะ เพื่อที่จะรอใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือ คุณอาจจะ ปิดกั้นตัวเองเพราะว่าคุณไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ เหมือนในใจลึกๆคุณอาจจะยัง รอใครสักคนหนึ่งหรือว่าอาจจะยังไม่ลืมใครสักคนหนึ่งทาง ทางที่ตัวคุณก็อยากจะ move on นะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามันยัง move on ไม่ได้นั่นเองนะคะ อืม คนในใจของคุณนะอาจจะเป็นชาว ธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ก็ยังเป็น ก็ยังเป็นไพ่ที่เป็น เป็นไพ่ของคนโสดนะ ไพ่ Hermit ค่ะ อ่า มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระขึ้นมานะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Justice นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณ อย่างที่บอกค่ะ ลึกๆแล้วเหมือนคุณมีมีมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจ คุณยังไม่ลืมเขาหรอกนะ คุณยังมีการอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปในชีวิตนะคะ แอบสืบแอบส่องแอบดูอยู่ห่างๆไกลๆนะ โดยที่ไม่ได้ take action ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายชีวิตของเขานะคะ เพียงแค่ขอเป็นห่วงอยู่ไกลๆอยู่ตรงนี้นะคะอขอแค่ได้รู้เห็นความเป็นไปในชีวิตของเขาว่าเขาทำอะไร เขามีความสุขอยู่หรือเปล่านะคะ เขายังใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือคุณแค่อยากจะเห็นความเป็นไปในในในชีวิตเขาเท่านั้นเองนะคะ โดยที่ขอแค่ได้ได้รับรู้นะคะ เท่านี้เองคุณก็มีความสุขแล้วนะคะ อืม เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะหกถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะโดดเด่นมากๆในชาวราศีกันย์ ราศีพฤษภและชาวราศีตุลนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ ตรงนี้สลับกันได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่คุณมีคนในใจ มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจนะคะ แล้วคุณรอคอยเขามานาน แล้วคุณเฝ้าคิดถึงนะคะแอบรอคอย แอบดู แอบสืบ แอบส่องนะคะ เป็นห่วงอยู่ไกลๆนะคะ ถามว่าในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป ไม่รู้สึกว่าในอนาคตอาจจะมี เขาเรียกว่า ถ้าหากว่ามันไม่ใช่การที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็น การติดต่อสื่อสารที่เป็น message ก็ได้นะ อาจจะเป็น message ที่เอ่ออาจจะเป็นตัวคุณที่ส่งข้อความไปหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาที่ส่งข้อความกลับมาก็ได้นะคะ ประมาณว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมทำอะไรอยู่นะคะ เป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันแล้วแบบเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้นเองอะค่ะนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ไม่ได้มีไพ่ของการคอมมิตเมนต์นะคะ อืมนะ แล้วก็ยังมีไพ่สรุปที่เป็นไพ่สองดาบอยู่นะคะ ยังไงก็ตามความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะกลับถามว่ากลับมาได้ไหมก็มีเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอาจจะยากสักหน่อยนะคะ อาจจะมีส่วนน้อยมากๆแบบว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่จะมีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะสำหรับคนรักเก่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะ ส่วนที่เหลือค่ะก็อาจจะเป็นการอย่างที่ไมค์บอกอาจจะเป็น message ที่ ส่งหากันนะคะส่งความรู้สึกดีๆอาจจะไม่ใช่เป็นคำพูดอาจจะเป็นแค่การแบบว่ากดไลค์เท่านั้นเองนะคะอืมนะก็เป็น message อย่างหนึ่งนะคะเอ่อนอกเหนือจากนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่คืบหน้ามากไปกว่านั้นนะคะอืมก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ หกดาบค่ะ สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สี่ดาบค่ะอืม ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถามว่าคุณรอต่อไปได้ไหมหมายรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณรอต่อไปแล้วแล้วการรอของคุณอะไม่ได้รอแบบ ตั้งความหวังเออเรารอโดยที่ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลับมาเรารอโดยที่เราก็ใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหมายมองว่าคุณก็ยังสามารถที่จะรอได้โดยที่เราไม่ให้ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งความหวังไว้อะค่ะอืม โดยที่เราก็ยังเปิดโอกาสตัวเอง นะคะถ้าหากว่าคุณ ไปเรื่อยๆ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครคุณขออยู่นิ่งๆเฉยๆโดยที่คุณยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจอยู่ แต่ถ้าหากว่ามีคนเข้ามา ไพ่ทาโร่ก็แนะนำว่าก็อย่าเพิ่งปิดใจนะคะก็อยากจะให้คุณลองเปิดใจอย่างน้อยๆก็ยังได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆนะคะมันไม่ผิดค่ะที่ที่เราจะรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ที่ที่เรายัง มีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะลึกๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่การรอคอยที่คาดหวังแต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดถึงที่ มันยังมีอยู่ในหัวใจเท่านั้นเองนะคะอืม ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิดอะค่ะ เอ่อ เพียงแต่ว่าคุณอย่าคาดหวัง เพราะว่าถ้าหากว่าเราคาดหวัง เราก็จะทุกข์ เราก็จะเสียใจถ้าหากว่ามันไม่สมหวังถูกต้องไหม แต่ถ้าหากว่าคุณก็ใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างเป็นปกติสุขนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลับมาตามที่คุณ รอคอยหรือเปล่านะคะ คุณก็ ยังให้ความสำคัญนะคะกับตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปิดใจพร้อมที่จะเปิดใจกับ หลายๆคนที่เขาเอ่อมีความจริงใจที่จะเข้ามาหา ไมค์ก็มองว่าการรอคอยแบบไม่ได้คาดหวังนะคะ ก็ยังสามารถทำได้นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ